พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะไปหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำร้านนี้เลยครับเล่งหงริวโฮพระราม2ครับตั้งอยู่ที่ถนนพระราม2อยู่ด้านหน้าของภัตตาคารเล่งหงพระราม2เลยนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยวรอเดอะเวิลด์ครับทานอาหารครบ
ปั่นปอ
1,000 บาทรับฟรีทันทีแซลมอนซาซิมิมูลค่า185 บาท 1 ที่ต่อ 1 โต๊ะนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 ครับผม
ร้านอาหารญี่ปุ่นเล่งหงริวโฮ รสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิม จัดเสิร์ฟความอร่อยกับวัตถุดิบเกรดพรีเมียมในราคาที่สัมผัสได้ ทั้งครัวเย็นครัวร้อนครับ ยืนหนึ่งเรื่องความสด และเมนูอาหารเซตสุดโดนใจ มาเริ่มต้นความปัง เมนูเซตเริ่มต้นเพียงแค่ 255 บาทเท่านั้นครับสำหรับสายรีบนะฮะเลี้ยวรถมาจอดเติมพลัง และอิ่มอร่อยไปกับเมนูเซตของทางร้านครับเขามีให้เลือกกันแบบจุใจ ไม่ว่าจะเป็นชิมาฮกเกะกิวเซตนะครับแซลมอนโทโรยากิเซต snow fish เทริยากิเซตซาบะเทริยากิเซตแซลมอนเทริยากิเซตเทมปุระเซตครับในเซตเนี่ยมาครบทั้งข้าวญี่ปุ่น ซุปมิโซะและไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มฮะสามารถมาอิ่มอร่อยได้ที่หน้าร้านนะครับหรือว่าสั่งไปปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนก็ได้งานประชุมงานเลี้ยงบริษัททางร้านเนี่ยยินดีให้บริการแบบไม่มีขั้นต่ำทุกท่านและใกล้เทศกาลกินเจแบบนี้ครับเล่งหงริวโฮเนี่ยจัดเสิร์ฟ 9 เมนูอาหารเจ homemade สไตล์ญี่ปุ่นแต่ละเมนูจึ้งใจสุดๆเริ่มต้นด้วยข้าวหน้าเทมปุระเห็ดและผักรวมเจครับเทมปุระเห็ดและผักรวมเจยากิโซบะเจ โรเห็ดชุบแป้งทอดเจ โรเต้าหู้ทอดเจ ฟูตุมากิเจสลัดเต้าหู้ทอดเจสลัดอะโวคาโดสลัดเห็ดชุบแป้งทอดเจเทศกาลเจปีนี้แวะมาอิ่มอร่อยกันที่หน้าร้านเล่งหงริวโฮหรือสั่งออนไลน์ไปอิ่มอร่อยกันที่บ้านก็ได้นะครับ
ไปอุดหนุนกันครับเล่งหงริวโฮพระราม2ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับไปถึงที่ร้านบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยวรอเดอะเวิลด์ทานอาหารครบ 1,000 บาทรับฟรีทันทีแซลมอนซาซิมิมูลค่า185 บาท 1 ที่ต่อ 1 โต๊ะรับไปเลยครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย